เดี๋ยวสักพักแหละเดี๋ยวพี่ก็ไป
ประสานงานวันนี้ให้ขึ้นมานะฮะขอบคุณแอดมินเจมส์ขอบคุณเบิร์ดนางรองนะฮะที่ถ่ายทอดด้วยนะครับผมเพิ่งเห็นหน้าตาเบิร์ดนางรองครั้งแรกนะครับหล่อมากเลย
ขอบคุณครับ
<laughs> แต่เสียงนี่โคราชปันเองนี่สุดยอดจริงๆนะครับ มันเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละฝ่ายด้วยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยแกม อย่าเอาไงกันนะครับอย่าให้ทะลุมาหาผมนะ
อ่านะครับ นะฮะการกีฬาเนี่ยเพื่อความสนุกนะครับ ต้องขอบคุณกรรมการนะฮะสมพักร้อยเอ็ดแล้วก็เจ๋งกรุงไทยนะครับสุดยอดนะครับ ช่วงนี้นะฮะเขาเรียกว่าไอ้ผีตากผ้าอ้อมนะฮะช่วงพุผู <laughs> นะครับผมวันนี้ผมมาแทนท่านอาลีแป๊บหนึ่งท่านอาลีทำงานอยู่แป๊บหนึ่งนะครับต่อไปก็จะเป็นท่านอาลีเป็นโฆษกตลอดนะครับ
แอดมินเบิร์ดนางรองครับ
เจ๋งน่ารักมากเลยนะกรรมการของเรานะครับวันนี้เหมา
แอดมินเบิร์ด
ฮะ น้ำอ้อยหมดแล้วครับน้ำอ้อยสดของดีเจโจ้หมดแล้วนะครับ
แอดมินเบิร์ดภาษาไทยครับนั่นแหละแอดมิน ครับไม่มีตัวนั้นครับไม่มีตัว
<laughs> มีแต่น้ำตานะฮะ
แบบเด็กครับแบบเด็ก มิน นั่นแหละเบิร์ด
ถ้าผิดพลาดการใดนะครับผู้จัดงานต้องขอโทษขออภัยณตรงนี้ไปด้วยนะครับ เราจะพยายามปรับปรุงติติงแล้วก็ปรับปรุงให้ดีกว่านี้นะครับ ต้องขอบคุณสปอนเซอร์หลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง อู่ช่างนนท์ลิสซิ่งนะครับชมรมกีฬาสวนมอนนะครับ คุณบุญเลี้ยงนะครับจันสงครามแล้วก็โรงเรียนอนุบาลเมืองสวงนะครับ ร้านลิ
ก็
ทีชาบู
นี่แหละ
บุฟเฟ่นะครับหน้าแอร์ร้อย ผู้ใดเฮ็ดข่อยว่าไง
คนละหนึ่งแชร์ครับผม
ใจร้ายมากเลยร้านทีชาบูสุดยอดนะครับแล้วก็คุณสุภาพรจันศรีนะครับแล้วก็ร้านเกียรติศักดิ์นะฮะเสถียรพงษ์คาข้าวนะครับแล้วก็ร้านภูลสวัสดิ์ไก่สดนะครับร้านไฮเทคมือถือนะฮะและขอบคุณนะฮะสำหรับกรรมการที่มาอยู่กระซิบข้างหูเอ่ยชื่อไม่ได้พักร้อยเอ็ดนะครับเตะที่ไหนก็แพ้ตลอดนะครับแล้วก็เจ๋งนะครับ ขอบคุณจริงๆมีหยอกเย้ากันบ้างนะครับ
มาครับคนละหนึ่งแชร์ครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์หลายๆท่านด้วยนะครับที่ร่วมสนับสนุนวันนี้ด้วยนะครับ ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับเราจะมีพิธีการเปิดเป็นทางการนะครับสำหรับท่านประธานน่าจะมาถึงประมาณหนึ่งทุ่มนั่นเองจะมีการไล่ลำนะครับตามประเพณีชาวเมืองสวงหรือว่าร่วมสนุกด้วยกันนั่นเองนะครับ อ่ะเริ่มแข่งขันแล้วนะครับ
มาดูคู่นี้ครับ ก็ถือว่านับจากตะมองนะครับจากแฮก แชร์แล้วครับผมเจ้าทนขอบคุณครับ จ่าแฮกจากรามอินทราครับจับคู่กับทางด้านของเจ้า เอฟ สิบหก นะครับ ฝั่งนู้นเจ้าจักรบ้านประขามครับจับคู่กับทางด้านของ
เตะดีครับ
เจ้ากุ้งโคราชนะครับหรือกุ้งจักรราชครับ
อะไรนะกุ้งจักรลาด
กุ้งจักรราชครับ
ฉายานี้ได้มาแต่ใดมา
จ่าชานี่ก็คือเขาเป็นคนจักรราช ก็เลยเรียกกันเป็นกุ้งจักรราชนะครับมาครับ
เคยเห็นยืนคู่กับพี่แมวละเอียดตั้งแต่นน ไม่เคยเตะ
หนึ่งต่อศูนย์ครับดูเจ้า เอฟ สิบหก นะครับ นี่ ของจริงครับ เออดูทางด้านของเจ้า เอฟ สิบหก นี่ครับของจริงนะ ก็ถือว่า ถ้ารอดเข้าไปสี่ทีมนะครับมีแต่ทีมที่น่าชมมากนะครับในช่วงนี้เป็นรอบแปดนะครับถ้าชนะนี่เข้าสู่รอบทีมครับจ่าแฮกกับเจ้าเอฟ ฝั่งนู้น เจ้ากุ้งจับคู่กับทางด้านเจ้าจักรครับ นี่ครับผมเขาว่ากุ้งโคราชครับผมยกขึ้นมา หายครับแบบนี้จ่าแฮก ยกขึ้นมาเอฟ
โอ้โหยกสวยด้วยเข้าจุด
สิบหก โอ้โหได้แต้มครับ
แก้ไขได้ดี
มันมันยังไม่มืดเลยถ้าเราถ่ายไปมัน
ใช่มันเป็นสลัวไง
มันสลัวสลัว
คือถ้าผมเปิดไฟขึ้นมาเนี่ยมันก็ได้อยู่แต่ว่า
แน่ แต่ว่าเดี๋ยวรอมันมืดๆเราอยากถ่ายอยู่ถ้ารอบสี่
คือแบตผมน้อยพี่
ครับ มีผมมี power bank อยู่ปะล่ะ มี power bank อยู่เอามาเสียบไหม มีสายไหมเราไปเอาสายมาดิ ผมมี power bank อยู่นี่ เดี๋ยวครับ ไฟมันกำลัง มันยังไม่เต็มที่ครับ เดี๋ยวกำลังให้สักครู่ครับผม ให้ทางด้านของกรรมการนะครับผมจัดการ สองต่อหนึ่งครับจากแฮกนี่จากรามอินทราครับจับคู่กับทางด้านของเจ้า เอฟ สิบหก เอานี่ครับเต็มบล็อก อ้าว บล็อกลงฝั่งนี้ครับ <laughs> คนละหนึ่งแชร์ครับผม สองต่อสองครับกุ้งนี่จากทางด้านของจักรราชโคราชครับ จ่าแฮกยกขึ้นมานี่เจ้า เอฟ สิบหก หายครับแบบนี้ครับ นะครับ ก็ถือว่าดีกีนี่ไม่ธรรมดาครับ สังกัดทางด้านของเจ้า เอฟ สิบหก น่าติดตามนะครับ สามต่อสองครับ เอาละติดบล็อกครับลูกนี้ครับ
บอกไงครับ แก้วไหม ผู้กล้องสมัครเข้ามาแต่ว่าได้ถอน เขาน่าจะ
สี่ต่อสองครับเป็นทางด้านของจ่าแฮกกับทางด้านของเจฟนำโอ้โห
เฮ้ยก็ขอ
เอาดูเลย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 ไม่เป็นไรครับ เสียงภาคหายครับผมอ๋อนะครับ ครับผมทักทายครับคนละหนึ่งแชร์ครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาในขณะนี้ครับสามารถที่จะคอมเมนต์และก็ทางด้านของกดแชร์นะครับผมให้กำลังใจนักกีฬาครับจ่าแฮก จับคู่กับทางด้านของเจ้า เอฟ สิบหกฝั่งนู้นเจ้ากุ้งจับคู่กับทางด้านของเจ้าจักรครับ ยกขึ้นมานี่จ่าแฮกนี่เจ้าเอฟครับเต็มบล็อกครับ
โอ้ย
นะ ก็ถือว่า
บล็อกหนาเหมือนกันครับ
บล็อกดีครับเจ้าจักรบะขามนี่
ทนายแอด วันนี้เจอรุ่นพี่เจอของใหญ่ครับ
ฝั่งนี้ครับ อ่าก็ถือว่าจ่าแฮก
ตัวเล่น
จับคู่กับ เอฟ สิบหก
เอฟ สิบหก ดีกี
สี่ต่อสี่ครับ
ตัวเล่นผู้เล่นไทยลีกสโมสรทหารอากาศครับตัวทำลูก
หายเลยครับแบบนี้ครับ
ใส่พานไม่พลาดครับ
เตะดีครับ เตะดีมากครับสำหรับของ เอฟ สิบหก เออ ก็ถือว่าชื่อชั้นนี่ทหารอากาศแล้วครับ
เอาละครับเข็มฉีดยาจากทนายแอด นี่วันนี้สู้ด้วยหัวใจครับแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่ง
ฝั่งนู้นครับ ทีมทนายแอด ห้าต่อสี่ครับ ดูตำแหน่งของเจ้าจักร
คู่ขี้
เปิดดีครับ ยก สวยครับเต็มบล็อก
โอ้ยบังให้ญ่บล็อกหนาเลยครับ
โอ หนีไม่ออกครับ
สิบหก
หนีทางด้านของ เอฟ สิบหกไม่ออกครับ
เจอรุ่นพี่ครับโอ้โห
นะ
งาน หินทีเดียว
เออ ทหารอากาศครับ
ดีกี
จับคู่กับทางด้านของ
ไทยลีกครับทีมทหารอากาศ
จ่าแฮก คู่นี้นี่ก็น่าติดตามนะครับ
เอฟสิบหก เข้าคู่กับ
ก็เข้าไปรอบสี่ทีม
จ่าแฮก
มีทางด้านของ กอเพชรฟาร์มเข้าไปแล้วครับ
สองเม็ดครับ
เปิดดีครับ
นำอยู่
ยกสวย
ใส่พานไปลูกนี้
อ้าวหายครับแบบนี้ครับ
ไม่พลาด
คนละหนึ่งแชร์ครับพี่จ่าแฮกสู้ๆ
ห้าพันครับเข็มฉีดยาให้น้องเขา
นะครับ
สีขาว
ก็
ทำได้ครับถ้าผ่าน
เป็นทางด้านของจ่าแฮกจับคู่กับทางด้านของเจ้า
อู่ช่างนนท์ได้นี่
เอฟ สิบหก
มีอัดฉีดห้าพัน
สังกัดในทหารอากาศครับฝั่งนี้ครับ
ทนาย แอด
ห้าต่อหกฝั่งน้นครับ
คู่ขี้ครับ อยู่ที่
เป็นทางด้านของเจ้าจักรกับ
ไปหลังแล้วก็
เจ้ากุ้ง
ใส่เพื่อลูกนี้โอ้โห
สวยครับ หยอดเอ้ายังอยู่ครับ
ลูกนี้สวยงามเหลือเกิน แต่หยอด
ร่างกายนี่ถือว่า บึก
เอฟ สิบหก ครับหน้าขวาตัวทำครับ
ทำนี่ถือว่าหนักหน่วงครับ
ไทยลีกสโมสรทหารอากาศ
เจ็ดต่อห้าครับ เปิดดีครับ
ขยับ โฟกัสแต้มแล้วก็
เอา
เอามั่งเหมือนกันนี่
อ่า ทนายแอดสู้ๆขอบคุณครับผม ให้กำลังใจทนายแอดครับ
กองเชียร์เกี่ยวกาวครับวันนี้ขอบคุณ
เป็นทางด้านของเจ้ากุ้งจะพูดกับเจ้าจักรครับผม
ตัวทำครับเจ้าจักรบักขาม
วันนี้ครับ รอบแปดทีมใครชนะเข้าสู่รอบสี่ทีมครับ
แล้วก็ตัวคุมนี่เข้าคู่เจ้ากุ้งเจ้าจักร
ก็ถือว่าขอบคุณครับให้กำลังใจนักกีฬาแบบนี้ครับ
ค่ายใหญ่เหมือนกัน
หกต่อเจ็ดครับ
เจอรุ่นพี่ตามหลังอยู่ครับ แล้วก็ลูกนี้
โอ้โห
ไม่พลาดครับใส่พานให้
ก็ถือว่า เตะดีครับลูกนี้ครับ
โอ้
เป็นทางด้านของ
เอฟสิบหก หน้าขวา
เจ้ากุ้งจับคู่กับเจ้าจักรนะครับทีมทนายแอดครับผมฝั่งนู้น
นี่รุ่นน็อก รอบน็อกเอาชนะเข้าไปแข่งรอบรองชนะเลิศครับ
รอบนี้เป็นรอบแปดทีมนะครับใครชนะเข้าสู่รอบสี่ทีมครับ
อันนี้ขอบคุณ เอฟ ซีทนายแอดนะครับ
เป็นเซตแรก
ขอบคุณร้าน
แปดต่อหกครับ
สองเม็ด
เปิดดีครับ
เปิดสวยงามแล้วก็ใส่พานมาลูก
หายครับแบบนี้ครับ
ไม่พลาด
เตะดีครับลูกนี้ครับ
ไม่พลาดครับเจ้ากุ้งเจ้า เจ้าจักเจ้ากุ้งเจ้าจักครับ ตัวทำ
ก็ถือว่าถ้ายกมานะครับต้องยกหนีบล็อกแล้วครับผมฝั่งนู้นทนายเอฟนี่นะ เพราะว่าทางด้านของ เอฟ สิบหก นี่บล็อกดีเหลือเกินครับร่างกายนี่ถือว่าใหญ่กว่าทางด้านของเจ้าจักรอย่างเห็นชัดเจนครับ ก็ถือว่าคนละไซส์แหละครับผมไซส์ไซส์ S กับไซส์ L ครับ นะ ประเภทตัวทำนี่เป็นทางด้านของเจ้าจักรนี่ตัวเล็กอย่างเห็นได้ชัดครับ เจ็ดต่อแปดครับ คนละหนึ่งแชร์ครับให้กำลังใจนักกีฬา รอบนี้เป็นรอบแปดทีมครับ
เกมแรกครับ ลูกนี้โอ้โห
โอ้โห เตะหายครับแบบนี้ครับ ยกขึ้นมาแบบนี้จ่าแฮกครับเจ้าเอฟนี่ก็ถือว่าเตะหายเหมือนกันครับ
โอ้โหท่วมไปเลยครับลูกนี้ ตัวทำ
ฝั่งทางด้านของทนายแอดนี่ก็ถือว่าต้องรอลุ้นครับ
การันตีเครื่องหมายการค้าครับ
เพื่อที่จะยกนี่คือให้หนีทางด้านของเจ้าเอฟสิบหก
การตีความผิดหวัง เอฟ สิบหก ครับ
ให้วิ่งไม่ทันแน่นอน เก้าต่อเจ็ดครับ
สองเม็ด รักษา
เปิดดีครับ
สกอร์อุณหภูมิแล้วก็
เอา
ยัง
ขัดบล็อกครับลูกนี้ครับ เป็นทางด้านของเจ้าจักร
ทนายแอด
นะ ก็ต้องมารอลุ้นเลยครับ
นะครับ มีแอดฉีดครับห้ากำปั้นให้คู่นี้นะครับสำหรับสีขาวๆนะครับ
เพราะตะกร้อมันมีบล็อก เอาละ
ทีมทนายแอด
เออมีอัดฉีดครับ
อู่ช่างนนท์ครับจากเกษตรวิสัยครับสีเสื้อของอู่ช่างนนท์สิบล้อซิ่ง
มีอัดฉีดให้ทางด้านของทนายแอด
ผ่านจากทง
นะครับ
เสร็จแล้วก็แม่ง
แปดต่อเก้าครับ
แต่ตัวเล่นนี่มาจากสโมสรทหารอากาศ
โอ้ออกครับลูกนี้ครับ เอาละ
ว่าถือใจ เอฟ ซีว่า
แต้มเก้าต่อเก้าครับ
ถือสปอตไลท์
เอา
ถือใจไหล
ทนายแอดสู้ๆ
ห้ากำปั้นครับเข็มฉีดยาสำหรับทีมสีขาว
เอาละ บรรยากาศดีนะครับผมบรรยากาศ
กำลังหา กำลังหาเหลี่ยม
ใคร อ๋อเก้าต่อเก้าครับ ทนายแอดฝั่งน้นครับ
ประมาณ
เอาออกครับลูกนี้ครับ เป็นทางด้านของกุ้งจักรลาดครับจับคู่กับทางด้านเจ้าจักรบ้านมะขาม ทนายแอดฝั่งนู้นครับ ฝั่งนี้จ่าแฮกจากรามอินทราจับคู่กับทางด้านของเจ้า เอฟ สิบหก
อ่าช่างนนท์น่ะแชร์หน่อยนะคือมันไม่ขึ้นอ่ะ
นะครับ นี่ครับ
ของพี่ก็ยังไม่ขึ้นเลย
มันก็เป็นบางทีครับ
เนาะ
บางทีครับ
ใช่มันเป็น
สิบต่อเก้า
อัปเดตใหม่เหรอ
หายใจลดต้นคอครับเลยครึ่งทางมาในเกมแรก
โดนเกี่ยวไหมโอ้โหนิดเดียวครับลูกนี้
จังหวะนี้
ก็ถือว่าเตะ ทางด้านของเจ้ากุ้งนี่ก็พยายามยกที่จะหนีทางด้านของเจ้า เอฟ สิบหก นะครับเพราะบล็อกใหญ่เหลือเกินครับฝั่งนี้ นะครับ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดครับตอนนี้ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณนะครับห้างร้านร้านค้าตลาดสดเทศบาล
รอบแปดทีม
ผมเปลี่ยน
ร้านคุณสวัสดิ์รุ่งเรือง
ผมเปลี่ยนเลยหน้าจอเองแล้วทีเนี้ยเล็บไปตรง
ร้าน ไฮเทคโมบายร้าน
เปิดดีครับ
สมหมายอภรสองนะครับ
เอาหายครับแบบนี้ครับ
แล้วก็ พ่อค้าแม่ค้าตลาดสดเมืองสวงนะครับ
เพื่อนทำ YouTube ยัง
ก็เดี๋ยวจบเกมแล้วประมาณไหนจะ พี่ทำมาอยู่แต่ว่ามัน
อ่ะทำทำไมโทรศัพท์เป็นสองเลน
เป็นอันนี้มันเป็นหน้าจอครับ เป็นหน้าจอ
มันก็เป็นไม่เห็นหูเนาะ
รุ่นอะไร
อันนี้เป็นซัมซุงรุ่นเก่าครับรุ่นเก่า รุ่นเก่าครับผม คนละหนึ่งแชร์ครับผมฝั่งนี้นี่จ่าแฮกจับคู่กับเจ้า เอฟ สิบหก ฝั่งนู้นเป็นทางด้านของเจ้ากุ้งจักรลาดจับคู่กับทางด้านของเจ้าจักรในทางด้านของทีมงานทนายแอดครับ
เอาละครับ หายใจนำอยู่ครับเข้า
เปิดดีครับ
พื้นที่โซนอันตรายของ
รายการสะพานยาวเตะยัง
โดนเกี่ยวไหม
แล้วก็ยังอยู่ยังอยู่ลูกนี้แก้ไขสถานการณ์มา
เอาละ โอ้โห เอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ยัง ยังก็ยังโอ้โห จ่าแฮกนี่ตัวคุม
สุดยอดครับ
ทำงานหนักครับ
โอ
โอ้โห้
สุดยอดครับ
โอ้โห
นิดเดียวครับ
พยายามทำหน้าที่นี่สุดยอดครับ
นี่ครับ ก็เคยเจอกับทางด้านของ
ถ้าจะเป็นผู้ชนะ
พี่นกขุนโจรนะครับเคยเจอกับผมก็เคยเจอนะครับทางด้านของจ่าแฮก
เต็มที่เท่านั้นถึงจะมีโอกาส
นะครับ
กำชัยในเกม
อยู่ในรามอินทรานะครับผมก็ไปเยือนนะครับก็มีการได้เจอนะครับแล้วก็ตีกันนะครับ ก็ขุนโจรนี่ก็ไปเยือนรามอินทรานะครับผมรับแขกเนี่ยก็เป็นทางด้านของจ่าแฮกนะครับเจ้าทางด้านของโกมลกอเอียะนะครับผมเจ้าเตย
ผู้สี่ครับหน่อยไก่สด
นะเจ้ากบนวะนะครับส่วนผมนี่ก็เป็นพี่นกผมเจ้ากล้อง
หจกชัยภูมิ
พี่บอยนะครับไปช่วงนั้นนะครับมีแค่สี่คนด้วยซ้ำ นะครับก็เจอกันนี่แหละครับจ่าแฮกนี่แหละครับ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดสวยครับ เอฟ สิบหก โอ้โห ลูกออก โอ้ก็ถือว่าชัดเจนครับลูกนี้ครับ
นี่พอมีถ่ายตัวคอมันเด้งขึ้นมา
โอเคครับเดี๋ยว สดส่งตัวแทนมาด้วย
เอาละครับ
หจกชัยภูมิแล้วก็หน่อยไก่สดส่งตัวแทนหน่อย
ก็ถือว่าคนละหนึ่งแชร์ครับผมตอนนี้ครับ
อันนี้ของเพจแฟนตะกร้ออะไรเนี่ย
อันนี้ของ คนละหนึ่งแชร์นะครับสำหรับท่านใดที่รับชมอยู่ในขณะนี้ครับฝั่งนี้ รอบแปดทีมครับ เอาแล้วครับขึ้นมานำแล้วครับฝั่งนู้นทนายแอด ยังทันอยู่ครับจ่าแฮกยกสวยครับ เอา มา นี่แหละครับ แหมต้องให้มีเสียงครับเจ้าทนายของเจ้า เอฟ สิบหก บอกต้องมีเสียงครับแบบนี้เออ นะ ต้องมีเสียงครับแบบนี้ครับคนละหนึ่งแชร์ครับ นี่ต้องให้ ต้องให้มีเสียงครับ สิบสองต่อสิบสองครับ
โอเคนะครับ เป็นคู่ที่สี่นะครับหจกชัยภูมิแล้วก็นายไก่สดนะครับตามนั้นนะครับ
เปิดดีครับยกขึ้นมา อ้าวเต็มบล็อก
โอ้บอกดีครับ
เย่
โอ้
นี่ครับ
ย
อ่า
ผู้ตัดสินที่สองสมพักคำพักดีนี่โอ้โห
ก็ถือว่าบล็อกดีครับเต็มหลังครับลูกนี้
โฟกัสนี่จังหวะ
ถือว่าชัดเจนครับสำหรับเจ้าเอฟ นะครับ <laughs> ยกมือขอโทษครับจุก <laughs> ก็ตัวคุมนี่เป็นทางด้านของจ่าแฮกนะครับก็คุ้นเคยนะครับจ่าแฮก กับผมนี่ก็ถือว่าคุ้นเคย
ประชาสัมพันธ์นะครับ
จ่ามีน้ำไหม
นะครับ นี่ครับ
เพราะว่าไม่ผมไม่รู้ว่าเป็นทีมไหนต้องเอาประสานนะ
ก็วันนี้ นะครับ มาสร้างสีสันนะครับผมให้กับทางด้านของทีมงานเมืองสวงนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ให้เป็น
อ่านี่ครับมีอัดฉีดครับ
นี่นะมีอาชีพนะครับ
ต้องมีแบบนี้ครับ
เสียเปาะนะครับเสียเปาะยโสธร
ของจริงครับ เสียปอกยโส ฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช่
เอาเอาเอาตามเอาตามประกาศเลยครับเพราะว่าเราเอาอย่างนั้นนะเพราะว่าหลายคนหลาย
คือเป็นเพื่อนทีมงานเดียวกันเนี่ย โทรโทรเรียกมา
เอาคู่ที่สามครับหจกชัยภูมิให้ให้พร้อมเลยนะครับในสภาพความพร้อมพบกับหน่อยไก่สดนะครับ
โอ้ นะครับ ขวามือเราเป็นทางด้านของเจ้าเอฟครับ
ทีชาบูเป็นคู่ที่สี่ครับ เอาเอาตาม แล้วก็ไม่ต้องเอาไม่ต้องมาเปลี่ยนนะครับ
เต็มหลังเลยครับเมื่อกี้เต็มหลังครับเต็มหลังเมื่อกี้นะครับ ก็อยู่ในช่วงของเซตแรกครับ
ขอไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะเราก็จัดให้
ในช่วงนี้นี่ ถือว่าเป็นเซตแรกในรอบแปดทีมครับ
คู่นี้แข่งเสร็จนะครับหน่อยไก่สดหจกชัยภูมิในสภาพความพร้อมเลยครับ
เอาละคู่ต่อไปหน่อยไก่สดครับโบสุวิชาจะพูดกับเจ้าแจ็ค ดวลดวลกับทางด้านของเจ้าต้ากับทางด้านของ เจ้าเติ้ลนะครับลาดนาวีครับ เอาละ
ยังเป็นเกมลุก
สิบสามต่อสิบสามครับตอนนี้ครับ
ของ ทนายแอดครับเอาแล้วครับ มาแล้วครับ
ถือว่าได้สู้ครับแบบนี้ครับ
เป็นจังหวะมาได้เปรียบซะแล้วนะครับทนายแอดจะเข็มฉีดยาห้ากำปั้น
คนละหนึ่งแชร์นะครับสำหรับท่านใดที่รับชมอยู่ในขณะนี้ครับนี่คือ สองสอง
ใจสดนะครับก็ต้องโอน
รอบต่อไปหน่อยไก่สดครับผม สิบสามต่อสิบสามครับ เอฟ สิบหก จ่าแฮก
จังหวะ
หายเลยครับแบบนี้ครับ ถือว่าร่างกายนี่ถือว่าคนละไซส์กับทางด้านของเจ้าจักรแหละครับ ถือว่า เอ็ม กับ แอล เลยครับ นะ ไซส์นี่ถือว่าผิดกันนะครับ นะ ตัวทำนี่ เอฟ สิบหก กับทางด้านของเจ้าจักรบักขาม ลูกเดียวเกมนะครับ เปิดดีครับ โอ้โห หลอดมาได้ก็จริงครับ นะแต่จังหวะ ข้ามบล็อกมานี่จ่าแฮกเนี่ยมองไม่เห็นครับ
เข้าพื้นที่
แสงไฟนี่มันน้อยไป
ท้ายเกมครับเข้าสู่เดียวคู่
นะครับแสงไฟนี่ถือว่าน้อยครับ
ไม่เกินสิบเจ็ดแต้ม
แสงไฟนี่ถือว่าน้อยหรือเปล่าครับสำหรับของนักกีฬา
นะครับ ในเกมแรก
สิบสี่เท่าครับ คนละหนึ่งแชร์ครับผม
สิบสี่เท่า
คนต่อไปเราเนี่ย เฮ้ย
เจ้าจักรยังกู้
อ่า
โอ้ ยยัง
นี่
จ่าแฮกครับนี่ ตัวคุมครับไปเกี่ยวมาจากโอ้โห โอ้ลูกเมื่อสักครู่นะครับจังหวะ จะปิดเกมได้หรือเปล่า
โอเคครับผมโอ้ลูกนี้เนี่ยถ้าผมไม่ยกขากล้องให้จ่าแฮกนี่ ลบไม่ทันแน่นอนครับ โอ้ไวนะครับ สิบห้าต่อสิบสี่ครับขอบคุณครับ เออจ่าแฮกนี่ ถือว่าลูกเมื่อสักครู่นี้ครับให้เครดิตจ่าแฮกครับ
เอานั่ง
โดนเกี่ยวครับแต้มไม่แต้มเกมไม่เกม หายครับเกมนะครับ
โอ้ โห
โอ้ สุดยอดครับ
เอาเดี๋ยวเอาตรงนี้ขอพื้นที่ให้เก้าขอเก้าอี้ให้หน่อยนะขอเก้าอี้ให้หน่อย
ถ้าผมไม่ยกออกนี่จ่าไม่ทัน
ขอเก้าอี้ให้นิดนึง ให้หน่อย
สิบหกต่อสิบสี่เกมแล้วครับ
คือมันหมดอยู่นี่บ้านได้เสร็จตากล้องนี่อยู่นี่
เกมแล้วครับสิบหกต่อสิบสี่ครับ เกมแล้วครับ
เสร็จก่อน เออ
เกมแล้วครับ
เอาเอาเชิญเชิญครับ
เออ
ทีมสุขภาพของเทศบาลของพ่อค้าแม่ค้าตลาดสดเทศบาลเชิญครับ
สิบหกต่อสิบสี่ครับเซตแรก
เอามาหาซอยกันหากิน
เป็นฝ่ายชนะไปก่อนครับ โอ้โหนิดเดียว
รถก็จอดหลายแถวๆนี้
ล้นไปแล้วนะครับผมไปไล่ จานกุ้งเนี่ยเอาขาเอาขาตั้งมาวัดกันหน่อยจานกุ้งเนี่ย
เออแล้วก็เป็น อู่ช่างนนท์ครับ ที่กำชัยในเกม
พี่เบิร์ดไอ
นี่ครับจากกลาดครับ
แรก
ไออะไรนะทิชชู่ทิชชู่
อะไรครับ เอาดีครับ